จะเป็นยังไงเมื่อลูกสาวของซาตานขอลองมาฝึกงานวิชามารเปลี่ยนพวกคนจิตใจดีให้เป็นคนชั่วเธอจะทำได้สำเร็จหรือไม่หรือจะเป็นเธอที่เปลี่ยนไปซะเองสวัสดีครับบิดรักแฟนสปอยล์ขอต้อนรับเข้าสู่ GU c h ชาแน l สำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า how to be lily really b a d ภารกิจแสบฉบับนรกและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงถ้าหากเพื่อนๆพ,พร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยนรกใครๆก็นึกว่ามันต้องอยู่ลึกลงไปใต้ดินแต่ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด ตึกแห่งนี้ตั้งหากคือสำนักงานของนรกและนี่ก็คือซาตานพ่อของลิลิธเขาจะคอยบัญชาการความชิบหายวายป่วงของโลกนี้ผ่านสำนักงานแห่งนี้นี่เองถึงแม้ลูกน้องของเขาจะมีแต่พวกบ้าๆบ,บ,บอๆก,ก็ตามจากนั้นเราก็จะได้พบกับลิลิธปีศาจสาวน้อยวัยกำลังแรกเธอมีความกระสันอยากจะออกไปปฏิบัติการปั่นหัวพวกมนุษย์โลกให้เต็มไปด้วยบาปทั้ง7ประการแต่ดูเหมือนเธอยังไม่ได้รับอนุญาตจากคุณพ่อซาตานของเธอจึงทำได้แค่เป็นเกียร์คียค์บอร์ดไปวันๆสร้างความชิบหายผ่านโลกใส เบอร์ไปพังๆด้วยความแสบของเธอก็จับอาจารย์มามัดไว้กับเก้าอี้เพราะเธอนั้นขี้เกียจเรียนเต็มทีแล้วตอนนั้นเองพ่อซาตานของเธอก็ขึ้นมาที่ห้องพอดีเธอก็บอกพ่อว่าพ่อเมื่อไหร่หนูจะได้ไปฝึกงานสักทีหนูเบื่อแกล้งคนผ่านโลกไซเบอร์เต็มทีแล้วหนูจะออกไปเป่าหูพวกอีเด็กสาววัยรุ่นให้มันอยากได้ของแบรนด์เนมที่พวกมันซื้อไม่ได้พวกมันจะได้เกิดความอิจฉารละสยัายอย่างไงล่ะฮิฮิโดยกฎการออกไปล่อลวงมนุษย์ในโลกแห่งความจริงนั้นก็คือพวกเธอนั้นห้ามใช้เว มนุษย์เป็นคนเลือกที่จะทำสิ่งเลวร้ายพวกนั้นเองแต่คุณพ่อซาตานก็ยังรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปที่จะให้เธอไปเขาจึงได้ปฏิเสธอีนูลิลิตก็งุดหงิสิครับไม่ได้ดังใจไวสรลุนเอาซะเลยคืนนั้นหนูลิลิตก็ยังไม่เลิกตือ่อมาปลุกคุณพ่อซาตานตอนดึกบอกว่าให้หนูไปลองสักปีเถอะถือว่าเป็นการทดลองงานเลือกมาเลยลอนดอนเบอร์ลินนิวยอร์กไม่เอาบางกอกนอกนั้นก็บอกมาหนูจะพิสูจน์ให้ดูว่าหนูก็ชั่วไร้ายได้ไม่แพ้พ่อเหมือนกันเด็ดพ่อซาตานทนความตื้อของเธอไไไม่ไหวจึงงดด้คิแแผนกกกรลละตตอบต นูก็ดีใจอะไรนะพ่อบอกว่าตกลงเหรอซาตานก็บอกว่าใช่แต่เขานั้นมีข้อแม้พ่อจะให้แกไปทดสอบความสามารถแต่ไม่ใช่หนึ่งปีพ่อให้แค่หนึ่งอาทิตย์และพ่อจะเป็นคนเลือกเป้าหมายที่แกต้องไปทําให้เธอเป็นคนชั่วร้ายให้ได้ถ้าแกเก่งจริงแกจะได้ออกไปทํางานภาคสนามต่อได้เลยแต่ถ้าแกไม่ผ่านการทดสอบแกต้องกลับมาและทํางานในห้องใต้ด,ดินไก่ครูคนเก่าของแกตลอดไปไม่ได้ผุดขึ้นมาอีกเลยอินูลีลิดคิดสักพักแล้วก็ตอบตกลงจากนั้นวันรุ่งขึ้นรถเบนซ์จากนารกคันหลูก็มุ่งตรงสู่บ้านของเป้าหมาย ตานสร้างโปรไฟล์ใหม่ให้ลิลิทว่าเธอเป็นสาวจากประเทศที่ไม่มีใครรู้จักและเป้าหมายของเธอก็คือสาวน้อยที่มีชื่อว่าเกรตาตอนนั้นเองซาตานก็ได้มอบล็อกหน้าให้กับลิลิทมันคือลูกแก้วที่จะคอยวัดความชั่วในจิตใจของเธอถ้ามันยังเป็นสีดําอยู่แบบนี้ตลอดก็ถือว่าผ่านจากนั้นรถก็วิ่งมาถึงบ้านหลังหนึ่งในเมืองเล็กๆในชนบทไม่ได้เป็นคาลือหาดเพนเ้าเหมือนที่อีหนูตั้งใจไว้เธอมองไปก็เห็นสาวเป้าหมายเด็กสาววัยเดียวกับเธอเกรตาเบิร์สไตล์สาวเนร์ดจิตใจดีมีคุณธรรมนาชีวิตไม่เคยคิดชั่วร้ายถึงแม จะเป็นอย่างนี้อีหนูลิลิตก็ขอลองดูสักตังเธอลงจากรถเกตตาก็รีบมาทักทายไฮลิลิตพร้อมจะพุ่งตัวเข้าไปกอดแต่อีลิลิตก็ห้ามไว้มึงอย่ามาแตะตัวกูจากนั้นชิบิวแม่ของเกรตาก็ออกมาต้อนรับนิสัยก็โคตรด,ดีเป็นมิตรเรียกได้ว่าเป็นคนดีจนน่ารังเกียจแบบที่พวกปีศาจไม่ชอบนั่นเองแต่คราวนี้ห้ามไม่ทันเธอสวมกอดลิลิตของเราไปซะแล้วทําให้ปีศาจเกิดอาการเป็นหวัดได้ถ้าถูกตัวของพวกมนุษย์จากนั้นอีพ่อซาตานก็รีบส่งกระเป๋าและจากไปก่อนที่เขาจะโดนพวกคนดีกอดเขาบบบบบ้้้้าาาางเเเเขมนนธออกกก็ไดพพัเเีย ของเกตาที่เป็นพ่อค้าขายผักมินิสายซุ่มซ่ามแต่ก็ยังจิตใจดีอีกตามเคยจากนั้นทุกคนก็ร่วมกันกินข้าวต่อรับการมาของลิลิตขอบครัวที่แสนอบอุ่นจนซาตาน้อยอยากจะอ้วกแต่ข้าวเสร็จก็แย่งกันไปล้างจานไม่เหมือนบ้านกูตอนนั้นลิลิตก็ไม่รอช้าเริ่มปฏิบัติการเธอบอกเกตาว่าส่งจานมาสิเดี๋ยวฉันไปล้างให้อีลิลิตก็แกล้งปล่อยมือทำจานตกแตกแล้วก็บอกว่าอุ้ยตายขอโทษนะแต่ฉันไม่ผิดแต่เธอนั่นแหละที่ทำตกเองแทนที่สาวเกตานั้นจะโกรธเธอกลับบอกว่าเออฉันอออันขโททษแมาซืีีบ งงไปเลยอะไรวะยอมง่ายจังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มานั่งคุยกันลิลิตก็ได้รู้ว่าแม่สาวเกรตาเธอเป็นสาวเชิม่มมินิสายน่าเบื่อหน้าเบือเบ่อเพื่อนก็ไม่ค่อยมีหนุ่มๆยิ่งหมดหวังเวลาว่างก็จะช่วยแม่ทํางานบ้านร้องเพลงในโบสถ์อ่านหนังสือชีวิตโคตรจะน่าเบื่อเลยในสายตาปีศาจสาวอย่างเธอตอนนั้นลิลิตก็หยิบชุดเดรสสีดสําสวยๆขึ้นมาอวดเกรตาเห็นก็บอกว่าโหชุดสวยมากลีลิตบอกเป็นไงละ่ะอิจฉาละสิอย่างเธอไม่มีวันจะซื้อได้หรอกเกรตาบอกเฮ้กูไม่อิจฉาหรอกจะบ้าเหรอฉันปวดขี่ไปเข้้้้าาออองนนนนนนํกก่ะตัล็ เปิดตู้เสื้อผ้าดูก็เห็นว่าเกรตาแอบแปะรูปผู้ชายคนหนึ่งไว้ในตู้ดูเหมือนว่าจะเป็นหนุ่มที่เธอแอบชอบเช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็ต้องไปโรงเรียนเกรตาก็เตรียมจักรยานให้แต่ลิลิตก็บอกใครจะปั่นจักรยานไปโรงเรียนกันเราจะนั่งรถบัสไปแต่ดูเหมือนเกรตาจะไม่ค่อยถูกกับรถบัสสักเท่าไหร่นั่นก็เพราะรถบัสเป็นที่ของพวกสาวสวยสุดเลิศที่ไม่เคยเห็นเธออยู่ในสายตาและยังมีแก๊งพวกเด็กเกเรแบบไอ้หาเอ็ดดี้ลูกผออคนนี้มาถึงมันก็มารังแกสาวเกรตาของเราเอาหมากฝรั่งแปะหัวไปหนึ สาวสาวเห็นก็ถูกใจบอกว่าแหมฉันชักจะชอบนายแล้วล่ะสิไอเอดีก็บอกนี่เธอกวนตีฉันเหรอเธอก็บอกว่าเปล่านะฉันพูดจริงๆเกรตารีบเตือนอย่าไปแยมกับพวกมันเชียวนะไอพวกนี้มันเกเรแต่มีเหรอปีสาวสาวจะกลัวพวกมนุษย์กระเจอกแบบนี้เธอลุกขึ้นหยิบขวดน้ำหอมของแม่สาวเมโลดีเปิดฝาแล้วจัดการกระดกจนหมดขวดเสร็จแล้วก็จุดไฟแช็คแล้วพ่นไฟใส่หัวแม่งซะเลยคนทั้งรถก็ต่างพากันตกตะลึงไอเอดีก็หัวไม่ฟูทำอะไรไม่ถูกต้องนั่งเงียบ,งยบสงบสงี่ยมเจียมตัวจากนั้นเมื่อมาถึงโรงเรียนก็จะได้เห็นไหนนนุ่มคึ ชื่อซามูเอลชอบทำเรื่องแปลกๆเป็นประจำพอออกก็ต้องปวดหัวเข้าเรียนคาบแรกก็มีการสอบไอ้นุ่มซามูเอลก็เอาข้อสอบมาพับนกแล้วก็เดินออกไปทันทีก็กูบอกแล้วกูไม่ชอบการเรียนทางด้านแม่ปีศาจสาวก็แอบเอาแท็บเล็ตขึ้นมาเปิดดูเฉลยพร้อมชวนให้เกต้านั้นลอกข้อสอบของเธอแต่เด็กดีก็ไม่ลอกทำเองได้พอหมดเวลาส่งคำตอบเกต้าก็เห็นว่าอีหนูลิลิตมันเปิดดูเฉลยผิดชูดเธอต้องการจะช่วยเพื่อนก็เลยเอากระดาษคำตอบของลิลิตมาขยำแดกเข้าปากซะเลยอาจารย์ก็งงนี่เธอทำอะไรเด็กดีอย่างเธอไม่เค ทําอย่างนี้นะใครออกมาออกมาจากห้องลิลิตก็ชมเธอแหมเธอก็มีด่าร้ายๆเหมือนกันนเนี่ยแต่เกรต้าก็บอกว่าฉันทาไปเพราะช่วยเธอนะเธอลอกเฉลยผิดชุดยังไม่รู้ตัวอีกหลังจากเลิกเรียนเกรต้าก็รอดไม่โดนทําโทษต,ตอนนั้นอีสองสาวรัชเชิดยิงเมโลดี้และดาเรียก็แวะมาแซะเกรต้าว่าแหมดูสิอีบ้านนอกในที่สุดมันก็มีเพื่อนแล้วลิลิตได้ยินอย่างนั้นก็พยายามบิว้วเธอไม่โกรธเหรอเกรต้าโดนแซะแบบนี้ไม่เอาคืนบ้างล่ะเกรต้าก็บอกว่าเธอนั้นฉินแล้วและตอนนั้นเองลิลิตก็ได้เห็นคาโรหนุ่มหล กลังเดินมาเขาจัดได้ว่าเป็นเสือผู้หญิงตัวยงชอบเทสาวๆเป็นว่าเล่นตอนนั้นปีศาสาวก็นึกแผนอะไรออกและได้บอกให้เกรตาไปซื้อขนมให้เธอหน่อยตอนนั้นเธอก็อาศัยจังหวะเดินเข้าไปคุยกับไอคาร์โรโดยลิลิตจะจ้างให้มันแกล้งทําเป็นชอบเกรตาช่วยจีบเธอและพาเธอไปออกเดทเสร็จแล้วก็ค่อยทิ้งเธอไอคาร์โรก็ตอบตกลงแล้วก็เข้าไปชวนเกรตาคุยทันทีตอนนั้นเองลิลิตก็เกิดสนใจในตัวของไอหนุ่มซามูเอลก็ได้เดินตามเข้าไปเพื่อขอบุหรี่มาดูตอนนั้นเองแก๊งเกเรของอเอ็ดดี้ก็มาตามหาตัวซามูเอล เพราะว่าเขาขโมยนาฬิกาโรล็กข,ของมันมานั่นเองไอเอ็ดดี้สั่งให้ลูกน้องมันเข้ามาจับตัวสมูเอลแต่เขาก็ว่องไวอย่างกระสักลิงลมปินกำแพงหนีไปได้ปีศาจสาวเห็นอย่างนั้นก็ยืนขำสะใจไอเอ็ดดี้มันหมันไส้เลยสั่งให้ลูกน้องไปจับตัวเธอมาแทนแต่ปีศาจสาวของเราก็จัดการถอดเสาป้ายจราจรมาฟาดลูกสมุนของมันจนน่วมจนพวกมันต้องกลัวแล้ววิ่งหนีไปสมูเอลเห็นอย่างนั้นก็เริ่มถูกใจลิลิธเข้าให้แล้วเขาเอานาฬิกาที่ขโมยมาโยนให้คนแถวนั้นจากนั้นทั้งสองคนก็กนกนกบบอออกว่่าาเาเเเืรรงียนและม และกําลังเก็บตังค์ซื้อตั๋วไปเบอร์ลินลีลิตก็ด่ากําลังเก็บเงินแล้วทำไมยกนาฬิการโรเล็กให้คนไม่รู้จักแบบนั้นเขาก็บอกว่าเขาทําไปเพื่อความสนุกจากนั้นซามูเอลก็ชวนลีลิตไปดูทะเลปีศาจสาวก็ตื่นเต้นมากเพราะตั้งแต่เธอเกิดมาก็ไม่เคยเห็นทะเลมาก่อนในชีวิตแต่ข้อแม้ก็คือต้องขึ้นไปดูบนหอระฆังของโบสถ์ด้วยความอยากเห็นทะเลอีปีศาจสาวก็ยอมแต่ขณะที่ทั้งคู่กําลังยืนดูทะเลด้วยกันอยู่นั้นอยู่ดีๆไอซามูเอลก็พุ่งเข้าไปขโมยจูบป,ป,ปากปีศาจสาวทันท,ทีเธอตกกกกใจจจอยอย่่าางงแรงรรีีบผลััไ้้หนนนนุมนม็ิ ออกมาจากโบสถ์เธอกลับมาถึงบ้านด้วยอาการร้อนๆหนาวๆเกรตาก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเธอก็บอกว่าเธอไปเที่ยวกับไอ้ซามูเอลมาเกรตาก็แย่นี่เธอชอบเขาเหรอลลลิตก็บอกว่าไม่มีทางตอนนั้นแม่ของเกรตาก็เรียกเธอลองไปลีลิตเลยถือโอกาสหยิบล็อกหน้าขึ้นมาดูปรากฏว่าลูกแก้วเริ่มมีสีชมพูเข้ามาแทรกตอนนั้นพ่อซาตานของเธอก็โทรเข้ามาพอดีลลลิตได้ยินเสียงที่สำนักงานเขากำลังไล่ปีศาจตัวหนึ่งออกเนื่องจากว่ามันแอบไปมีความรักลลลิตก็ถามพ่อว่าไหนบอกว่าปีศาจรักไม่เป็็็นไงพอออเธกกกกบวว่าาาปีีศจมมครัและ แไรไประโยชน์มีความเห็นใจมากขึ้นซึ่งพวกเราชาวนรกไม่ต้องการหลังจากนั้นระหว่างที่ครอบครัวของเกรตานั่งเล่นด้วยกันอยู่นั้นลีลิตก็เพลอพูดออกไปว่าพรุ่งนี้เกรตาน้นมีเดทกหนุ่มพ่อและแม่ของเธอก็ตื่นเต้นกันใหญ่ใครกันลูกหล่อไม้ใหญ่รือเปล่าเกรตาอายจนวิ่งหนีออกไปนอกบ้านลลิลตตามมาและบอกว่าฉันปล่อยให้เธอไปสภาพแบบนี้ไม่ได้แล้วก็จัดการจับเธอแต่งตัวซะใหม่เกรตาเห็นตัวเองก็ยังตกใจเป็นยังไงสวยใช่ไหมละ่ะลิลิตถามเกรตาบอกสวยที่ไหนฉันเหมือนกะหรี่เลยไปโรงเรียนชุดนี้แม่ด่าชัวร์ไม่ต้องสืบ ลิลิตก็บอกนี่เธอไม่ใช่เด็กแล้วนะกลัวอะไรแม่ด่าหัดไปตัวของตัวเองซะบ้างเถียงแม่บ้างจะเป็นอะไรไปเกรตาก็รู้สึกขอบคุณที่ลิลิตคอยแนะนําเธอตลอดเหมือนว่าเธอเป็นนางฟ้ามาจากสวรรค์ดูหน้าก็ด้วยนางฟ้าที่ไหนกูปีศาจเว้ยตอนนั้นเองอีตาสมูเอลก็มาหาลิลิตที่บ้านเพื่อขอโทษเรื่องที่ไปจูบเธอแต่ก็บอกว่าเขาชอบลิลิตเข้าแล้วลิลิตก็เขินแล้วก็รีบลงมานอนคืนนั้นลูกแก้วล็อกหน้าของเธอก็เริ่มเปล่งแสงสีชมพูมากขึ้นเรื่อยๆวันต่อมาเกรตาแต่งตัวจะออกจากบ้านแม่เธอเห็นก็โมโหแต่งตัวแบบนี้้ไไดยังงแม่ก็ แล้วเธอก็หันมาดุลิลิตด้วยเธอบอกว่าบ้านนี้มีกฎของตัวเองถ้าไม่ทําตามเธอก็ต้องถูกส่งกลับบ้านอีปีศาสาก็กลัวที่จะถูกส่งกลับบ้านและก็ต้องถูกขังในห้องใต้ดินตลอดการก็เลยยอมทําตามกฎที่แม่สั่งให้ทําทั้งคู่ไปเปียนใส่ชุดไหมพรมถักสุดเชยของแม่เธอลิลิตก็หัวเสียไงกูต้องมาซวยอะไรแบบนี้ด้วยเธอเดินมาถึงป้ายรถเมล์และกําลังบ่นว่าทําไมเธอไม่เถียงแม่สักคาตอนนั้นเอ็ดดี้ก็ย่องมาเอาคืนเธอจากข้างหลังแต่ไฟก็ไม่สามารถเผาหัวของเธอได้และเธอก็ได้จัดการสอกหน้ามััันไไปปทีดงหกเลย เกรตาง,งงนี่มึงใช้ชมูยี่ห้ออะไรวะนนี้ผมแข็งแรงจะมัดจากนั้นระหว่างนั่งรถเมลลิลิธก็นึกแผนการที่จะทาให้ชุดไหมพรมที่เธอถูกบังคับให้ใส่ไม่เชยอีกต่อไปเธอแกล้งทําเป็นโมว่าแม่ของเกรตาถักชุดไหมพรม,มพวกนี้และมันกนําลังจะได้เอาไปโชว์ที่นิวยอร์กแฟชั่นวีคอีสาวสองคนก็บอกมึงอย่ามาโมจากนั้นลิลิธก็มาจัดก,การถ่ายรูปของเกรตาแล้วก็เอารูปไปตัดต่อใส่นางแบบทํเสนียนเอาไปหลอกอีสาวสองคนซะอยู่มาทั้งคู่ก็ทะเลาะกันแย่งชุดจากแม่เกรตาตอนนั้นลิลิธ ทำร้ายไอเอสดีเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจถ้าตั้งใจหนักกว่านี้จากนั้นไอแซมูเอลก็มาตามตือลิลีแต่เธอก็พยายามห้ามใจไม่ไปกับเขาแต่ก็ต้องยอมแพ้เมื่อซามูเอลบอกว่าเขาจะไปที่ทะเลด้วยความอยากไปมากเธอจึงยอมไปกับเขาทั้งคู่ขี่จักรยานไปด้วยกันเมื่อไปถึงลิลิตก็ได้สัมผัสกับน้ำทะเลเป็นครั้งแรกและได้วิ่งเล่นกับซามูเอลจนหมดความเป็นปีศาจที่ร้ากาศไปเลยทางด้านสองสาวเลิศก็มาพูดดีกับเกรตาเพราะดูเหมือนว่าจะยอมรับในความเลิศของเกรตาที่มีแม่เป็นดีไไซเเนอร์ดดังะแล้้วกตาามู การซ้อมของสองสาวกับคาโรตอนนั้นเธอก็ได้แนะนําการร้องให้กับสองสาวจนทําให้ทั้งคู่ร้องเพลงดีขึ้นและคาโรก็เลยอยากให้เธอเป็นหนึ่งในสมาชิกวงด้วยซะเลยแต่ตอนนั้นทั้งหมดก็ต้องได้รับกับข่าวร้ายเมื่ออาจารย์มาบอกว่าพออไม่อยากให้สองสาวขึ้นโชว์และเขาจะมาสะแสดงสุนทรพจน์แทนมันทําให้พวกเธอผิดหวังเป็นอย่างมากทางด้านปีศาจสาวลิลีตอนนี้ดูเหมือนจะพ่ายแพ้ต่อพลังแห่งความรักและได้จูบกับไอ้หนุ่มซามูเอลเรียบร้อยเสร็จเหล่าชาวมนุษย์จากนั้นระหว่างที่ทั้งคู่กําลังจุงมือ ลิลิเปิดดูมือถือก็ต้องพบว่าพ่อซาตานของเธอส่งข้อความมาหาหลายสิบข้อความเธอจึงเกิดความสับสนและวิ่งหนีซามูเอลมาและได้มาเจอกับเกเบียลที่ร้านขายผักเธอก็ได้ติดรถกลับบ้านมากับเกเบียลตอนนั้นเองเกตาและคาร์โรกำลังเดินกลับบ้านพร้อมกันและกำลังจะจ,จูบกันเป็นครั้งแรกตอนนั้นเองพ่อของเธอก็ขับรถผ่านพอดีและก็ทำซุ่งซ้มตามนิสัยเผลอไปทำลายบรรยากาศจูบครั้งแรกของเธอเธอกลับมาถึงบ้านก็ร้องไห้และบอกว่าเธอกลัวตอนนี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเหมือนเธอนั้นฝันไปสองส าวเลิศก,ก็มาดีกับเธอหนุ่มหล่อที่แอบชอบก็มาเดทกับเธอเธอกลัวว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปถ้าคาโลไม่จริงใจกับเธอเธอจะทํำยังไงลลลิตก็บอกว่าอย่าคิดมากนะเพื่อนเขาจริงใจกับเธอแน่นอนเกรตาก็ขอบใจที่ลิลิตคอยให้กําลังใจเธอตลอดมาทั้งคู่คุยกันและเลลิสก็ได้บอกว่าเธอคงไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะพ่อของเธอคงไม่ชอบที่เห็นว่าเธอนั้นอ่อนโยนลิลิตก็เล่าให้ฟังว่าเธอกับพ่อนั้นพนันกันไว้ว่าเธอต้องทําเรื่องที่เลวร้ายแต่เธอก็ทํามันไม่ได้และดูเหมือนว่าวันอาทิตตตย์นี้้้เเธออกกก็งลลับไปแวร ก็บอกว่าเธอไม่อยากให้ลิลิทไปและเธอจะช่วยคิดแผนการเองลิลิทก็ไม่มั่นใจว่าคนนิสัยดีอย่างเธอจะมาคิดแผนการชั่วร้ายได้ยังไงวันต่อมาที่โรงเรียนลิลิทก็เกิดไม่อยากทําให้เกรตาเสียใจก็เลยไปลากคาโรมาแล้วก็บอกว่าให้เลิกแกล้งทําเป็นจีบเกรตาได้แล้วยกเลิกข้อตกลงห้ามหักอ,อกเธอคาโรก็บอกเธอจะบ้าเหรอเอาเงินเธอคืนไปเลยเพราะว่าตอนนี้คาโรชอบเกรตาจริงๆเข้าให้แล้วเกรตาที่ยืนดูอยู่ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นและคาโรก็ได้เล่าทุกอย่างให้เธอฟังเธอเสียใจมากที่ลิลิทจ้างคาโรให้มาจีบเเธออและไม่่่คิดวาื สนิทจะทำกันแบบนี้เกรตาไล่ลิลิตให้ไปลงนรกซะลิลิตก็บอกว่าเห็นไหมอย่างน้อยฉันก็ทําให้เธอโกรธได้แล้วเกรตาก็บอกว่าเธอไม่ได้โกรธแต่เธอเสียใจที่เพื่อนทํากันแบบนี้หลังจากนั้นซามูเอลก็เรียกลิลิตไปหาที่ชายหาดเขาได้โยนตัวรถไฟไปเบอร์ลินลงทะเลและบอกว่าเขาเปลี่ยนใจจะอยู่ที่นี่ต่อก็อเพราะว่าเขาอยากอยู่กับเธอลิลิตได้ยินดังนั้นก็ตัดสินใจบอกเลิกเขาและบอกว่าเขานั้นเป็นสาเหตุที่ทําให้เธออ่อนแอและเห็นใจคนอื่นมากขึ้นแบบนี้เธอจากเขามาด้วยความเจ็บปวดถึงแม้ในใจเธออจะไมม่ตต้งกกาาร็ ลิลิตรู้สึกผิดและได้ตามมาขอโทษเกรตาเธอบอกว่าเธอเลิกกับซามูเอลแล้วถึงแม้ว่าเธอจะรักเขาอยู่ก็ตามเกรตาก็ถามว่าแล้วเธอทําแบบนี้ทําไมลิลิตก็บอกว่าหมอนั่นเป็นต้นเหตุของทุกอย่างตอนนี้เธอชั่วร้ายไม่เป็นอีกแล้วเพราะว่าเธอมีความรักและนี่มันก็ไม่ใช่ลูกแก้วประหลอดวัดไข่อย่างที่เธอบอกมันคือลูกแก้ววัดอารมณ์ถ้าเธอร้ายมันก็จะกลายเป็นสีดาสนิทเกรตาจึงบอกว่าบางทีเธออาจจะฝืนตัวเองมากเกินไปเธอไม่ได้ร้ายแบบนั้นไม่งั้นเธอจะบอกให้คาโลเลิกแกล้งฉันทําไมเธอปกป้องฉันแต่ถ้าเป็นแบบนี้ลิ เกรตาก็บอกว่าเธอจะพยายามคิดแผนการช่วยวันต่อมามีการแสดงที่โรงเรียนและได้มีการเชิญผู้ปกครองมาดูลิลิตก็เตรียมใจแล้วว่าเธอทําไม่สําเร็จและจะต้องถูกส่งตัวกลับไปอยู่ชั้นใต้ดินตลอดกาลแต่เกรตาก็มาร่วมมือกับคาโลและสองสาวกําลังวางแผนอะไรบางอย่างและและ้วท่านซาตานก็มาถึงโรงเรียนรังสีความชั่วร้ายทําให้ผู้คนแหวกทางเดินให้แก่เขาเขาก็มาถามลิลิตลูกสาวว่าเป็นยังไงแม่สาวเกรตากลายเป็นคนชั่วร้ายแล้วหรือยังเธอก็ไม่ตอบทําหน้าตาผิดหวังตอนนั้นระหว่างที่พอออกกาลังก เจ้สุนทรพน์และเล่าเรื่องตอนที่เขาไปเที่ยวแอฟริกาคาโลก็ได้ทําภาพตัดต่อล้อเลียนเขาขึ้นจอจนทําให้คนในห้องประชุมต่างหัวเราะเยาะเขาแค่นั้นยังไม่พอหลังจากที่พออลงไปก็มีโชว์วงดนตรีของลูกชายเขาเอสดีที่โดนพวกเกรตาแอบใส่ผงคันไว้ในเสื้อผ้าจนทําให้พวกเขาไม่สามารถทําการแสดงได้และต้องวิ่งหนีออกไปถอดชุดคุณพ่อซาตานก็เริ่มมีรอยยิ้มและเห็นว่าฝีมือลูกสาวของเราก็ไม่แย่เหมือนกันนี่ตอนนั้นเองอยู่ดีๆสามสาวก็ขึ้นมาเต้นโชว์สุดเซ็กซี่แทนที่วงดนตรีที่โดนวางยา ไอพอออกก็พยายามเข้าไปห้ามแต่ก็ถูกอาจารย์อีคนเหลืออดชกจนความพ่อแม่ของเกรตาถึงกับงงที่เห็นลูกสาวเปลี่ยนไปขนาดนี้ตอนนั้นเองเกรตาก็ได้กล่าวกับทุกคนว่าเธอต้องขอบคุณลิลิตมากถ้าไม่มีเธอฉันก็คงไม่เป็นแบบทุกวันนี้หลังจากโชว์จบปรากฏว่าคุณพ่อซาตานก็ปลื้มในฝีมือของลูกสาวเป็นอย่างมากและให้ลิลิตนั้นสอบผ่านแต่ก่อนที่เขาจะอนุญาตให้ลิลิตอยู่ต่อเป็นเจ้าหน้าที่ภาคสนามเต็มตัวเขาขอดูล็อกหน้าของเธอก่อนว่ายังดำสนิทเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าเธอรู้ตัวดีว่ามันเป็นสีชมปาน สีดำสนิทสุดท้ายพ่อซาตานก็ให้เธออยู่ที่นี่ต่อและเขาก็กลับไปเกรตาวิ่งออกมาและได้รู้ว่าลิลิตได้อยู่ต่อทั้งสองคนก็กอดกันดีใจเกรตาบอกว่าเธอยอมทำสิ่งหลายๆได้เพื่อรักษาเพื่อนของเธอไว้ที่ลูกแก้วเป็นสีดำก็เพราะว่าเธอเอายาทาเล็บมาทาไว้ให้นั่นเองลิลิตก็ขอบใจเกรตาและรีบไปหาสมูเอลที่กำลังจะไปจากเมืองนี้เธอมาขอโทษเขาแล้วก็บอกว่าที่เธอพูดไปนั้นเธอไม่ได้เป็นตัวของตัวเองและเธอก็บอกว่าเธอคิดว่าเธออาจจะหลงรักเขาซะให้แล้วไอ้สมูเอลได้ยินอย่างนั้นก็ใจอออออ่่่นแแลละะยยมูตง ก็ได้จูบกันและหนังก็จบลงเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง How to Be Really Bad สนุกใช้ได้นะครับเรื่องนี้ลองไปหาหนังเต็มมาดูกันได้จะได้รู้ว่าปีศาจก็มีหัวใจและความชั่วก็ยังแพ้ความดีส่วนความรักนั้นชนะทุกสิ่งสำหรับภาพย,ายนต์เรื่อง How to Be Really Bad ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี2018ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไปถึง6.3คะแนนก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด u b s c r i b e และกลับมาพบก,กับ GU c h a ช nel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเดอ้อ No no no